สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำ วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สิบเก้าเดือน สิงหาคมนะครับผมจะพามาชมเป็นสินค้าเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับเป็นตู้เบสนะครับพร้อมดอก เป็นสูตรออเดอร์แปดนะครับของกิฟนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ออเดอร์แปดขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสำหรับตัวนี้พร้อมดอกนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตู้แบรนด์ แท้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม้แน่นๆนะครับตัวนี้ไม่บวมนะครับไม่บวมไม่ผุนะครับด้านบนนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดทำความสะอาดนะครับตัวนี้ สำหรับ ช่วงเช้าๆนะครับก็เลยหยิบยกมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับช่วงเช้าของทุกๆวันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของ ตู้ออเดอร์แปด ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของตู้ที่เปิด ดูดอกแล้วนะครับว่าดอกเดิมๆเดิมทุกดอกนะครับ สี่ใบนี้เดิมทุกดอกแต่ผมปิดตะแกรงไว้นะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนที่สนใจนะครับใบละสอง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับใบละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมใช้งานเลยนะครับเป็นตู้ออเดอร์แปดนะครับดอกคู่นะครับอันนี้ ดอกเดิมๆนะครับอันนี้เดิมสวยมากนะครับสำหรับตัวหน้าดอกนะครับ ดูด้านซ้ายนะครับตัวนี้นะครับผมดอกเดิมทั้งคู่นะครับ ตึงๆนะครับแท้นะครับดูดู ในส่วนของด้านล่างนะครับอันนี้ ด้านล่างดอกนะครับขอบเหล็ก สวยๆนะครับตัวนี้เก็บสีนิดๆหน่อยๆนี่โอ้สุดยอดนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาของหนักของแรงนะครับเอาไว้ใช้งานกันนะครับเป็นตู้ ออเดอร์แปดนะครับสำหรับตัวนี้ดูด้านหลังสเปคคอนนะครับผมตัวนี้นะครับ ตู้ยัง สวยๆเลยนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ออเดอร์แปดนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ